อยากเป็นหัวหน้างานที่ได้ใจลูกน้อง ผ่านมาหลายปี ลองมาหลายวิธี สุดท้ายน้องๆ ก็ยังไม่รักสักที คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมเชื่อเลยครับหนึ่งในความสุขของการเป็นหัวหน้างานนะครับก็คือการที่มาทำงานในทุกเช้า แล้วก็มีน้องๆ หรือมีทีมที่น่ารักช่วยเราในการสร้าง productivity ที่ดี ตามเป้าหมายที่ผู้บริหารหรือองค์กรกำหนดเอาไว้ แต่ผู้นำหลายคนอาจจะพลาดโดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะครับว่าเพราะอะไรหรือทำไมทำงานหนักเท่าไหร่ ลูกน้องก็ไม่ให้ใจหรือไม่ได้ใจลูกน้องสักทีวันนี้ผมอยากจะมานำเสนอในหัวข้อที่ชื่อว่า 7 อคติที่ทำให้คุณดูไม่ดีในสายตาของน้องๆ จากบทความของ World Economic Forum นะครับในหัวข้อที่ชื่อว่า After Covid-19 Changing Leadership and Management Competency พูดถึงการเปลี่ยนแปลงทักษะความสามารถของหัวหน้างานในการทำงานกับทีมงานน้องๆ ในยุคหลัง Covid-19 ประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งนะครับที่เขาพูดกันเสมอๆนะครับว่าเป็นเรื่องสำคัญที่หัวหน้างานอาจจะไม่ทันสังเกตตัวเอง และเป็นเรื่องที่ผิดพลาดซ้ำๆผิดพลาดง่ายๆ ก็คือเรื่องของการ bias หรือการมีอคติในที่ทำงาน และข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับจากงานวิจัยของ McKinsey ชื่อว่า Gone for Now or Gone for Good: How to Play the New Talent Game and Win Back Worker ตีพิมพ์ในวันที่ 9 มีนาคม 2022 นะครับ ได้กล่าวไว้ว่าพนักงานยอมลาออกทั้งๆที่ไม่มีงานใหม่ ยังหางานใหม่ไม่ได้ในช่วงวิกฤต สาเหตุอันดับหนึ่งก็คือ uncaring leader หรือหัวหน้าเนี่ยไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ห่วงใยนะครับในการทำงานหลังยุค Covid-19 ไม่ใส่ใจไม่แคร์ความเป็นอยู่ของพนักงาน ไม่สนใจว่าเขาจะเครียดมากน้อยแค่ไหน เขาทำงานแล้วเกิดภาวะ Burnout หรือเปล่า การทำงานออนไลน์ การ work remotely เนี่ยมันกระทบกับคุณภาพชีวิตหรือวิถีชีวิตในการทำงานหรือเปล่า การประชุมอันลากยาว เบียดเบียนเวลาส่วนตัว อาจจะทำให้พนักงานรู้สึกเสียสมดุลชีวิต หรือบางคนทำงานหนักเพราะถูกจี้เข้าที่ประชุมอย่างตลอดเวลา อาจทำให้เกิดภาวะ Burnout นะครับ เกิดการป่วยทางจิต หรือว่า mental sickness จนเขารู้สึกว่าลาออกดีกว่า แม้ว่าเขายังหางานใหม่ไม่ได้ มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับที่พูดถึงเรื่องของการเกิด bias ในที่ทำงานนะครับจาก Deloitte ตีพิมพ์ในปี 2019 นะครับพบว่า 39% ของพนักงานลงความเห็นว่าถูก bias ในที่ทำงานอย่างน้อยเดือนละครั้ง และ 83% สามารถจำแนกได้ว่า bias นั้นเนี่ยเป็น bias ที่เรียกว่า microaggression นะครับหรือเป็นการพูดส่อเสียดในชีวิตประจำวันนะครับถูกการเหยียดแบบไม่รู้ตัว แม้จะเป็นการเหยียดที่ไม่ชัดเจนนะครับทำให้คนทำงานรู้สึกเสียกำลังใจในการทำงาน 68% บอกว่าการที่เจอ bias หรือพบเห็น bias ในที่ทำงานเนี่ย ส่งผลกับ productivity ของเขาในทางลบ และ 43% นะครับพบเจออคติที่เกี่ยวกับอายุหรือ Generation นะครับ อย่างเช่นคน Gen X หรือ Baby Boomer ก็เป็นคนที่แก่เกินไป หัวโบราณ คิดช้า เป็นคนที่ไม่เข้าถึงเทคโนโลยี คนใน Generation Y หรือคน Gen Z หรือคน Gen Z ก็จะถูก bias ว่าเป็นคนรุ่นใหม่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อไม่มีความอดทนนะครับ โดยตัวเลขนะครับพบว่าคนที่ถูกอคติมากที่สุดนะครับกลับกลายเป็นคนที่เป็นวัยหรือ Generation ที่เป็น Baby Boomer นะครับสูงสุดถึง 58% นะครับรองลงมาคือคน Gen Z หรือคน Gen Z นะครับมีตัวเลขอยู่ที่ 48% และคน Gen Y นะครับ 44% ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ถูก bias น้อยที่สุด แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับก็คือคน Gen X นะครับถูก bias อยู่ที่ 34% ครับทีนี้เรามาฟังกันนะครับว่าแล้วเวลาคนที่โดน bias นะครับเขามีวิธีการรับมือจากการโดน bias จากผู้อื่นอย่างไรบ้าง 34% บอกว่าปรึกษาและก็เล่าให้กับเพื่อนร่วมงานฟังนะครับ 31% ปรึกษาและก็เล่าให้กับ supervisor หรือหัวหน้างานให้รับฟังในปัญหาหรือเรื่องราวที่เขาถูก bias มานะครับ 29% ทักท้วงทันทีนะครับเมื่อโดน bias 24% ไปคุยกันนอกรอบกับคนที่เขา bias เรานะครับ 23% เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาและพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์ ให้เขาจัดการเรื่องปัญหาที่ถูก bias นี้ และ 34% เมินเฉยนะครับหรือว่า ignoring นะครับก็คือไม่ได้สนใจฉันพูดมาก็ทำตัวเป็นพระอิฐพระปูนไม่ได้สนใจ bias ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับอีลอน มัสก์นะครับยังเคยทวิตในเรื่องของ cognitive bias แล้วก็มีคนสนใจนะครับเข้าไปรีทวิตถึง 66,000 ครั้ง และมีคนกดไลค์ถึง 320,000 ครั้งนะครับนี่ก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่าเรื่องของ cognitive bias ที่เกิดขึ้นในที่ทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ จนขนาดว่าอีลอน มัสก์บอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีการสอนหรือการจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่เรายังเด็ก ทีนี้นะครับเรามาเข้าใจนิยามความหมายที่แท้จริงของคำว่าอคติเนี่ยหลายคนคงได้ยินวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าความหมายที่แท้จริงของมันเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อคติทางความคิดนะครับคือปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อความคิดเมื่อมีการประมวลผลและตีความข้อมูลที่รับมา จนอาจส่งผลให้เกิดความผิดพลาดในการตัดสินใจ หรือการพิจารณาของบุคคลนั้นๆ เป็นผลมาจากการที่สมองคุณเนี่ยพยายามประมวลผลและตีความข้อมูลนั้นให้มันง่ายขึ้นนะครับช่วยให้สามารถเรียนรู้และเข้าใจกับสิ่งต่างและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะสมองของเราเนี่ยนะครับมันมีพื้นที่อยู่น้อยนะครับการมองการเห็นการได้ยินเนี่ยมันมีข้อมูล input เข้ามามากเหลือเกินนะครับหน้าที่ของสมองก็ต้องทำการ deletion หรือตัดข้อมูลบางอย่าง ข้อมูลสมองจะต้องทำการ distortion หรือบิดเบือนบางอย่าง หรือเลือกจำบางอย่าง ก็เลยทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าอคติทางความคิด นอกจากนั้นนะครับคุณยังอาจจะได้อิทธิพลปัจจัยต่างๆ เช่น ความทรงจำแนวคิด สิ่งที่คุณคุ้นเคย หรือในคนหมู่มาก ซึ่งอคติเหล่านี้นะครับมีอิทธิพลอย่างมากต่อการมองโลก และการคิดและการตัดสินใจทั้งในชีวิตส่วนตัวและในที่ทำงานครับ เรามาเรียนรู้นะครับ 7 อคติทางความคิดนะครับที่คุณอาจจะมีโดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะครับทำให้คุณเป็นหัวหน้าที่ตั้งใจแต่สุดท้ายลูกน้องก็ยังไม่รักเราอยู่ดี มี 7 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ อคติตัวที่1นะครับ Halo Effect อะไรที่ภายนอกดูดี เราจะตัดสินใจว่าอันนี้ดี เช่น การตัดสินใจจากรูปลักษณ์ภายนอก ทั้งหน้าตาการแต่งกาย เช่นลูกน้องหน้าตาดี คนนี้หน้าตาดีบุคลิกดี น่าจะนิสัยดี น่าจะดูเป็นคนที่ดูฉลาด ลูกน้องคนที่ใส่แว่น ก็ต้องเป็นคนที่เป็นหนอนหนังสือ เป็นคนที่มีความจำดี เป็นคนที่รักการเรียนรู้ จะต้องเป็นคนที่มีวินัย อันนี้ก็เป็น Halo Effect นะครับที่ทำให้คุณเนี่ยวิเคราะห์และก็ตีความเกิดอคติทางความคิด ซึ่งอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้อคติทางความคิดตัวที่2นะครับชื่อว่า Horn Effect นะครับอันนี้เป็นการที่คุณอาจจะเห็นพฤติกรรมหรือการแสดงออกบางอย่างที่เป็นด้านลบ และคุณก็ตีความว่าคนคนนี้จะต้องไม่ดีไม่ work แน่นอน ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะมีเป็นคนที่ชอบศิลปะด้านของลายสักคุณก็อาจจะตีความว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่สะอาด เป็นคนที่ไม่เรียบร้อย แต่จริงๆแล้วก็มีหลายคนนะครับที่เป็นคนที่รักศิลปะหรือรักงานสักนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี แต่แค่ว่าความชอบส่วนตัวของเขาเป็นคนที่ชอบศิลปะ ฉะนั้นระวังอคติในด้านนี้ให้ดีนะครับ อคติทางความคิดตัวที่3นะครับชื่อว่า false consensus นะครับเป็นการคิดแบบเหมารวมว่าใครๆก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้น เป็นความคิดที่ว่าบางครั้งการที่เราเป็นหัวหน้าครับเราเกิดการคิดแบบเหมารวม ตัดสินใจบางอย่าง เรียกว่าผิดอย่างมั่นใจ แต่ด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าก็ไม่มีคนกล้าแย้ง สุดท้ายผลลัพธ์ไม่เกิด งานไม่ประสบความสำเร็จ ก็ทำให้เราไม่ได้ใจลูกน้อง ผลลัพธ์ก็ไม่เกิดตามที่เราตั้งใจเอาไว้ อคติทางความคิดตัวที่4นะครับชื่อว่า Dunning-Kruger Effect นะครับเป็นอคติทางความคิดที่มีความเชื่อว่า I know it all ฉันรู้ดีทุกอย่างแล้ว ฉันเก่งที่สุดแล้ว เมื่อไหร่ที่เราเป็นหัวหน้างานและมีอคติทางความคิดแบบนี้นะครับทำให้เราปิดกั้นกระบวนการเรียนรู้นะครับไม่สามารถเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำให้บางครั้งเนี่ยพลาดข้อมูลบางอย่าง พลาดโอกาสบางอย่างที่จะเรียนรู้หรือพัฒนาตนเอง ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ลูกน้องเนี่ยไม่รักแล้วก็ไม่ได้ใจจากเขา อคติทางความคิดตัวต่อไปตัวที่5นะครับชื่อว่า anchoring นะครับหรือเหมือนการหย่อนสมอหรือเป็นการขับเรือใช่ไหมครับเวลาเราต้องการจอดตรงไหนเนี่ยเราก็ anchor ก็คือทิ้งสมอลงไปตรงนั้นนะครับก็เป็นการอคติที่เกิดจากการที่เราตัดสินใจเชื่อในข้อมูลชุดแรก หรือข้อมูลจากคนแรกที่มาให้กับเรานะครับอย่างเช่น เรามีลูกน้อง2คนนาย A กับนาย B พอนาย A มาให้ข้อมูลในชุดแรกกับเรา แล้วเราปักใจเชื่อไปแล้วว่าข้อมูลนี้คือข้อมูลที่ใช่ คือข้อมูลที่ถูกต้อง พอนาย B เอาข้อมูลชุดที่ 2 มาให้ทีหลังนะครับแต่เราปักใจเชื่อไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ อคติทางความคิดตัวที่6นะครับชื่อว่า confirmation bias อคติตัวนี้นะครับเรามักจะจดจำและมองหาข้อมูลที่ตอกย้ำการรับรู้ของเรา เป็นการ confirm ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องแล้วทำให้บางครั้งเนี่ยนะครับเราพลาดโอกาสจะได้ชุดข้อมูลที่ถูกต้องหรืออัปเดตมากกว่า ตัวอย่างจากหนังสือ The Art of Thinking Clearly หลังจากที่ทีมบริหารได้เลือกแผนกลยุทธ์นะครับทุกคนในทีมก็ได้เฉลิมฉลองให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสะท้อนว่าแผนนี้มัน work แผนนี้มันได้ผลนะครับโดยที่ไม่มองไปทางไหน และไม่หาข้อมูลสนับสนุนอื่นเพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายนะครับ แผนนี้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับทำให้ทีมนี้ไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่ตั้งฝันเอาไว้ อคติตัวสุดท้ายนะครับ หรือตัวที่ 7 ชื่อว่า Group Think โดย Group Think นะครับคือการคิดตามกลุ่มเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง เช่น สถานการณ์ที่ต้องการข้อสรุปภายในกลุ่ม เรามักจะละทิ้งเหตุและผลของตนเอง แล้วเลือกเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อ หรือเกิดการเชื่อแบบไหลๆกันไป จนอาจจะเกิดอิทธิพลจากคนส่วนน้อยในกลุ่มที่ไม่เชื่อทำให้คนที่เหลือเนี่ยต้องไหลตามน้ำนะครับ ต้องตัดสินใจเชื่อไปด้วยทั้งที่ตัวเองทีแรกอาจจะไม่เชื่อตามนั้นนะครับ อย่างมี case study นะครับในปี 1961 นะครับมีเหตุการณ์ต่อต้านคอมมิวนิสต์ของประธานาธิบดี JF Kennedy นะครับและมีทีมก็เห็นเหมือนกันว่าเราจะบุกคิวบาเลย ทั้งที่หลายอย่างดูไม่พร้อมและไม่สมเหตุสมผลนะครับ สุดท้ายนะครับปฏิบัติการนี้ก็พ่ายแพ้และก็ล้มเหลวนะครับ เป็นเรื่องที่ทำให้ JFK นะครับเสื่อมศรัทธาหรือเสียศรัทธามากๆ สิ่งที่พลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการประเมินที่ไม่สมเหตุสมผลตั้งแต่แรก ประเมินต่ำเกินไปว่าโชคจะเข้าข้างตัวเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นในปี 2001 เกิดขึ้นกับสายการบินระดับชาติอย่าง Swiss Air นะครับ ที่ระดับผู้บริหารและก็ CEO นะครับของสายการบิน มั่นใจในความสำเร็จที่ผ่านมาทำให้เขาขยายธุรกิจด้วย strategy ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การซื้อสายการบินของยุโรปในหลาย ๆ ที่พวกเขาเห็นพ้องต้องกัน จนไม่สนแม้คำแย้งที่มีสมเหตุสมผล สุดท้ายการตัดสินใจของพวกเขาก็ทำให้ตัวเองต้องล้มละลายไป จบไปแล้วนะครับกับ 7 อคติทางความคิด หรือว่า bias ที่เกิดขึ้นจากการที่เราเป็นหัวหน้างานหรือคนทำงานนะครับ และนี่เป็น 7 อคติทางความคิดที่อาจจะทำให้คุณแม้จะตั้งใจเป็นหัวหน้างานที่ดี ลองกลับไปสังเกตตัวเองดูนะครับ อาจจะมีบางครั้งหรือบางโอกาสที่เรามี bias ทั้ง 7 ตัวนี้ โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่ตั้งใจ ลองเอา 7 ข้อนี้เป็น checklist ไปตรวจสอบตัวเองดูนะครับ แล้วก็พิมพ์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยหนึ่งนะครับในช่องคอมเมนต์นะครับว่าข้อไหนบ้างที่คุณเคยเห็นตัวเองว่ามีข้อนี้ แต่ว่าหายแล้วแก้ได้แล้ว และข้อไหนคือ bias ตัวใหม่ ที่คุณเพิ่งจะมาเห็นหรือมารับรู้จากการฟังคลิปวิดีโอความรู้นี้นะครับ ขอให้คุณเป็นคนที่ทำงานอย่างมีความสุข ขอให้เป็นผู้นำที่น้องๆรัก ปราศจาก 7 bias ทั้ง 7 ตัวนี้นะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ จากผมและก็ Beyondtraining นะครับ หากท่านมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็ inbox มาที่แฟนเพจ Beyondtraining หรือติดต่อเราที่ Line @BeyondTraining นะครับ มี at แล้วก็ตามด้วย Beyondtraining นะครับ ก็ขอให้พรทุกท่านมีความสุขในทุกวันของการทำงานครับ สวัสดีครับ